ได้ค่ะ มาแวะกินข้าวค่ะ กับคุณพี่คนสวยหลังจาก present งานเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากเสร็จงานนะคะผอ.กะ พามากินข้าวอยู่อีสานบ้านเฮาฟาร์มเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสผ่านมาทางบ้านดุง เชิญชวนเลยเด้อค่ะเด้อท่องเที่ยวได้เลยค่ะ ตรงนี้ เป็นฟาร์มใหญ่เลยค่ะ เป็นฟาร์มพื้นบ้านนะคะ ที่สามารถท่องเที่ยวได้ แต่คุณครูบ่ได้ไปเก็บบรรยากาศเนาะค่ะเนาะหิวข้าวแรงค่ะ เพราะว่าเสร็จงานก็บ่ายกว่าเนาะค่ะ กว่าจะเสร็จก็กว่าจะได้มากินข้าวนะคะ ก็ขอบคุณท่านผอ.นะคะ ที่เลี้ยงข้าวมื้อนี้ค่ะ อาหารอร่อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผลงานเป็นที่ประทับใจเพิ่นค่ะ คุณครูก็แฮ่งปากแปรนะคะไว้เว้าว่าเอารูปผอ.รับเด็กน้อยลงค่ะผอ.โอ้ยเขาเจ้าว่าโอ้มีฮอดรูปผอ.รับเด็กน้อยผอ.ไปโรงเรียนแต่เช้า แม่นได้กินข้าวค่ะ ของฝากก็ได้หลายค่ะ คุณครูบุปผากับคุณครูนาตยานะคะ จัดผลงานให้ค่ะผอ.ค่ะ สั่งงานวันจันทร์ค่ะ จวดจาดฝึกเด็กน้อยวันอังคารถ่ายคลิปวันพุธนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ